สำหรับตัว BLW นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพรรณให้ดีขึ้น ทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ริ้วรอยดูลดลงค่ะ จุดด่างดำและฝ้าดูลดลง และผิวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น ระบบหมุนเวียนเลือดดีขึ้น และยังช่วยลดอาการแปรปรวนของฮอร์โมนมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับตัว BLW นะคะ เราแนะนำให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง แคปซูล วันละ สอง ครั้ง ซึ่งก็คือก่อนอาหารเช้า แล้วก็ก่อนนอนค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากตัวคอลลาเจนแล้วก็กลูตาไทโอนที่เป็นส่วนผสมเนี่ย เขาจะดูดซึมได้ดีมากๆในช่วงท้องว่าง และก็จะดูดซึมได้ดีที่สุดในช่วงที่ร่างกายได้รับการพักผ่อนค่ะ ค่ะ สำหรับตัว BLW Dietary Supplement Product ภายใต้ Balance Brand นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมีการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีที่สุด เพื่อดูแลในเรื่องของสุขภาพผิวสำหรับผู้หญิงในทุกๆวัยเลยค่ะ อย่างตัว ingredient หลักหรือว่าวัตถุดิบหลักที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นตัว soy protein isolate ตัวคอลลาเจนเปปไทด์ L-glutathione ตังกุย extract ascorbic acid pine bark extract pomegranate extract แล้วก็ alfalfa extract ค่ะ อย่างตัวแรกเนี่ยเป็น soy protein isolate อย่างที่เราบอกละค่ะว่าเวลาผู้หญิงสวยค่ะ ต้องสวยจากภายใน เราถึงเลือกใช้ soy protein isolate อะค่ะที่อุดมไปด้วยโปรตีนถั่วเหลือง แล้วก็มีไฟโตเอสโตรเจน สาม ตัวด้วยกัน ได้แก่ไอโซฟลาโวน เจนิสทีน แล้วก็เดซีนค่ะ ซึ่งตัวไอโซฟลาโวนค่ะ หรือไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยเขาจะมีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยเขาก็จะเปรียบเสมือนกับ beauty hormone หรือฮอร์โมนสำหรับผิวสวย สำหรับ soy protein isolate นะคะ ก็จะมีงานวิจัยดังนี้เลยค่ะ ซึ่งงานวิจัยตรงนี้นะคะ เขาจะสามารถการันตีได้เลยนะว่าตัว soy protein isolate มีผลกับฮอร์โมนยังไง และฮอร์โมนนั้นเป็น beauty hormone ได้ยังไง อย่างที่เราบอกค่ะ เรามีการ test กลุ่มทดลอง สอง กลุ่ม กลุ่มแรกคือได้รับ soy protein isolate และอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้รับ soy protein isolate จะพบว่ากลุ่มที่รับ soy protein isolate เนี่ยจะมีความหนาของชั้นผิวหนัง epidermis เพิ่มขึ้น ช่วยเพิ่มปริมาณคอลลาเจนในชั้นผิว dermis มากขึ้นถึง แปดสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ soy protein isolate เนี่ยยังช่วยเพิ่มปริมาณ elastic fiber ได้สูงถึง เจ็ดสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นตัวคอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ตัวคอลลาเจนเปปไทด์ที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกที่ผู้ผลิตเนี่ยผลิตคอลลาเจนมากว่า หนึ่งร้อย ปีแล้วนะคะ เนื่องจากคอลลาเจนนะคะจะเป็นองค์ประกอบที่กระจายอยู่ทั่วไปภายในร่างกายของเราเลยนะคะ โดยเฉพาะใต้ผิวหนัง ซึ่งใต้ผิวหนังของเราเนี่ยจะมีคอลลาเจนสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะบอกว่าเมื่ออายุมากขึ้นค่ะ ร่างกายของเราอะค่ะ จะไม่สามารถผลิตคอลลาเจนได้เอง และจะไม่สามารถสังเคราะห์คอลลาเจนได้เองแล้ว จำเป็นจะต้องอาศัยการรับประทานเข้าไป แต่การทานคอลลาเจนในอาหารมื้อปกติทั่วไปมันอาจจะไม่เพียงพอ เราจึงเลือกคอลลาเจนจากแหล่งที่ดีที่สุดเพื่อผู้บริโภคของเราค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของโครงสร้างผิวกันนะคะ จะเห็นว่าจากภาพที่โชว์ขึ้นไปเนี่ยโครงสร้างผิวเราจะโชว์สองชั้นเลยก็คือชั้น dermis แล้วก็ชั้น epidermis นะคะ โดยทั่วไปแล้วคอลลาเจนหรืออิลาสตินของเราเนี่ยจะอยู่ในชั้น dermis นั่นเอง จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพผิวของเราดี หรือว่าเซลล์ผิวยังไม่แก่มากเนี่ยชั้นโครงสร้างคอลลาเจนหรือว่าโครงสร้างอิลาสตินเนี่ยจะค่อนข้างตึงกระชับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยตัวชั้นของคอลลาเจนหรือก็อิลาสตินนะคะจะถูกทำลายลง จะเปรียบเสมือนกับฟองน้ำค่ะ ถ้าเกิดว่าฟองน้ำมันฟีบลงอะค่ะจะทำให้ผิวเหี่ยวย่นค่ะ สำหรับคอลลาเจนนะคะ เขาจะสามารถช่วยเพิ่มในเรื่องของการดูดซึมแล้วก็กักเก็บน้ำภายในชั้นผิวได้ ดังนั้นจะเห็นว่าเมื่อเราทานคอลลาเจนนะคะ ผิวจะมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้น จะทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนกว่าวัย แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยใต้ชั้นผิวได้ด้วยค่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะเกี่ยวกับงานวิจัย อันนี้จะเป็นการโชว์งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนนะคะ ว่าคอลลาเจนเนี่ยมีผลอย่างไรกับเรื่องของผิวเราได้บ้าง อย่างแรกเลยอะค่ะ เรื่องของ skin hydration ก็คือผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้น อย่างที่สองเลยจะเป็นเรื่องของ elastic ใต้ชั้นผิวค่ะ จะมีมากขึ้น มันจะส่งผลให้ผิวกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สามเลยก็คือจะทำให้ผิวเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น รูขุมขนหรือว่ารอยขรุขระบริเวณผิวลดลง และอย่างสุดท้ายเลยคือความหนาแน่นและก็ความยืดหยุ่นของผิวหนังมีมากขึ้นค่ะ เมื่อกี้เราพูดประโยชน์ของคอลลาเจนในเรื่องของผิวใช่ไหมคะ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของคอลลาเจนเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของข้อเสื่อมหรือข้อเข่าเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าปกติอะค่ะร่างกายเราอะจะมีข้อ ส่วนมากในแต่ละข้อค่ะจะมีกระดูกแข็งสองอันอยู่แบบนี้เนาะ แล้วมันจะมี gap ตรงกลางระหว่างกระดูกแข็ง ไอ้ gap ตรงกลางนั้นละค่ะ มันคือน้ำหล่อเลี้ยงข้อ มันคือเส้นใยไฟโบบลาสอิลาสติน แล้วก็มันคือคอลลาเจน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ gap ตรงกลางระหว่างข้อค่ะ มันจะค่อยๆแคบลง จนกระทั่งเกิดการเสียดสีกันระหว่างกระดูก เมื่อเกิดการเสียดสีกันระหว่างกระดูกค่ะ มันคืออาการเริ่มต้นของอาการข้อเสื่อม ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือพยายามรักษา gap ช่องว่างระหว่างกระดูกไว้ค่ะ ซึ่งคอลลาเจนสามารถทำได้ เมื่อเราทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบริเวณข้อ และมันสามารถกระตุ้นการสร้างอิลาสตินบริเวณข้อได้อีกด้วย มันเป็นเหตุผลว่าการทานคอลลาเจนจะสามารถแก้ปัญหาอาการข้อเสื่อมได้ เพราะมันจะเข้าไปเพิ่ม gap ระหว่างช่องว่างระหว่างกระดูกแข็งทั้งสองอันไม่ให้เกิดอาการข้อเสื่อมค่ะ ต่อมานะคือตัว L-glutathione ต้องบอกก่อนว่าสำหรับสูตรผิวเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือ L-glutathione อย่างที่บอกเลยว่า L-glutathione เนี่ยจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสามชนิดด้วยกัน ได้แต่ หนึ่ง L-cysteine สอง คือ L-glycine และ สาม คือ glutamic acid กลไกหลักๆที่สำคัญของ L-glutathione นะคะ ก็คือเขาจะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเดสค่ะ ซึ่งการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสเนี่ยมันจะสามารถลดการกระตุ้นการสร้างเม็ดสีผิวเมลานินทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของงานวิจัย เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับตัว L-glutathione เนาะ พบว่าเขาเนี่ยให้ผู้บริโภคเนี่ยทานตัว L-glutathione หนึ่งกลุ่ม และอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทานตัว L-glutathione ผล test ออกมานะคะว่ากลุ่มคนที่ทานกลูตาไทโอนเนี่ยจะมีจุดด่างดำที่ลดลง แล้วก็ริ้วรอยลดลง และที่สำคัญเลยคือมันทำให้ผิวยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือตัวตังกุย extract หรือสารสกัดจากตังกุยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นยาแพทย์แผนจีนที่เขานิยมใช้กันมาอย่างยาวนาน แล้วก็เป็นที่ยอมรับนะสำหรับผู้หญิง จริงๆจะบอกว่าสมุนไพรตังกุยเนี่ยเป็นสมุนไพรสำหรับผิวสวยด้วยนะ เพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือด ช่วยในเรื่องของการรักษาโรคโลหิตจางในผู้หญิง แก้อาการปวดประจำเดือน จะบอกว่าเรื่องของตังกุยเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การที่ทำให้ดูสวยแค่ผิวขาวภายนอก แต่มันเป็นการดูแลให้ผู้หญิงสวยจากภายในสวยอย่างมีสุขภาพดีค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของงานวิจัยเกี่ยวกับตังกุยตามนี้เลยค่ะ จะบอกว่าจริงๆแล้วเขามีการศึกษาในการใช้ตังกุยเป็นยาทางเลือกสำหรับผู้หญิง และพบว่ากลุ่มคนที่เป็นผู้หญิงแล้วได้รับตังกุยเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ มันจะทำให้โครงสร้างผิวค่ะมีความแข็งแรงมากขึ้น อย่างที่บอกละค่ะว่าตัวตังกุยเนี่ยจัดเป็นสมุนไพรในเชิงของความสวยงาม ก็คือเขาช่วยดูแลในเรื่องของผิวสวยของเรานั่นเองค่ะต่อมานะคะจะเป็น ascorbic acid หรือวิตามินซีนั่นเอง ถามว่าทำไมเราจะต้องใส่วิตามินซีลงไปในสูตร จริงๆแล้ววิตามินซีเป็นสิ่งที่ทุกคนให้การยอมรับมาอย่างช้านานอยู่แล้วนะคะ เพราะวิตามินซีอะค่ะเขาสามารถทำให้หลอดเลือดแข็งแรงขึ้นได้ อย่างที่เราเน้นย้ำไปค่ะว่าผิวจะสวยต้องสวยจากข้างในถูกไหมคะ การที่หลอดเลือดฝอยของเราแข็งแรงอะมันจะเกิดการสูบฉีดเลือดได้อย่างดี จะทำให้ผิวบริเวณนั้นนะคะดูมีเลือดฝาดค่ะ มีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีส่วนช่วยในการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูในเรื่องของงานวิจัยของ ascorbic acid ค่ะ จริงๆแล้วตัว ascorbic อะค่ะ นอกจากจะเป็นตัวสารต้านอนุมูลอิสระแล้วอะค่ะ ยังมีงานวิจัยอีกนะคะว่าวิตามินซีเนี่ยเขาสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ชั้นผิว แล้วก็กระตุ้นการสร้างอิลาสตินค่ะทำให้ผิวของเรานุ่มหยุ่นเรียบเนียนแล้วก็ไม่แก่อีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Pine Bark Extract หรือว่าเป็นสารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสค่ะสำหรับตัว Pine Bark Extract นะคะหรือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส โดยสารสำคัญของมันเนี่ยจะเป็นตัวในกลุ่ม Oligomeric Proanthocyanidin ค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเราจะเรียกสั้นๆว่า โอ พี ซี เอส นั่นเองสำหรับตัว โอ พี ซี เอส อะค่ะจะมีบทบาทสำคัญในการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์สองตัวเลย ก็คือ collagenase กับ elastase ค่ะ ซึ่ง collagenase และ elastase เนี่ยมันจะเข้าไปกระตุ้นการทำลายโครงสร้างของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายของเราอะค่ะยับยั้งการทำงานของเอนไซม์สองตัวนี้ได้อะค่ะจะทำให้คอลลาเจนใต้ชั้นผิวยังคงอยู่ แล้วก็มีปริมาณอิลาสตินในชั้นผิวในปริมาณที่มากด้วยค่ะ สำหรับประโยชน์จากเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะ จริงๆมีเยอะมาก แต่อย่างหนึ่งที่เราอยากเน้นย้ำเลยนะ ก็คือเขาจะสามารถปกป้องหลอดเลือดฝอยบริเวณผิวหนังได้ อย่างที่บอกเลยผู้หญิงถ้าจะสวยอย่าสวยแค่ภายนอก จริงๆต้องสวยจากข้างใน การที่หลอดเลือดฝอยของเราแข็งแรงอะค่ะ มันจะทำให้เกิดการสูบฉีดเลือดบริเวณผิวได้ดียิ่งขึ้น สิ่งที่ได้ตามมาคือหน้าของเราจะดูอมชมพูแล้วก็มีเลือดฝาด มันจะกลายเป็นการที่คนมองเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเราอะค่ะมีสุขภาพผิวที่ดีค่ะสำหรับตัวต่อมานะคะจะเป็นตัว pomegranate ค่ะ หรือสารสกัดจากทับทิมนั่นเอง จะบอกว่าจริงๆแล้วสารสกัดจากทับทิมจะมีสารที่เป็นองค์ประกอบเยอะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว punicalagin ellagic acid แอนโทไซยานิน resveratrol หรือแม้กระทั่งแทนนิน ซึ่งสารกลุ่มนี้จะเป็นสารกลุ่มใหญ่มากที่เป็นสารในกลุ่ม antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระ จริงๆแล้วจะบอกว่าตัวปอมแมงกาเนตเนี่ยมันจะมีบทบาทสำคัญมากในการช่วยยับยั้งเอนไซม์คอลลาจิเนสกับอีลาเทสเช่นเดียวกันเลยนะ มันจะทำให้ผิวเรามีความนุ่มหยุ่นกระชับมากยิ่งขึ้น และการที่มันสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระได้อะค่ะ มันจะสามารถช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ลดการเกิดอักเสบบริเวณเซลล์ผิวได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้ค่ะก็จะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของปอมแมงกาเนตหรือว่าสารสกัดจากทับทิม จริงๆแล้วจะบอกว่าปอมแมงกาเนตหรือสารสกัดจากทับทิมเนี่ยเป็นที่นิยมกันมาอย่างแพร่หลาย จริงๆมีการทำ research หรืองานวิจัยเกี่ยวกับปอมแมงกาเนตอะมาเยอะมากๆนะ อย่างอันเนี้ยเขาทำงานวิจัยว่าตัวปอมแมงกาเนตหรือทับทิมเนี่ยสามารถ anti รังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ก็คือป้องกันการทำลายของผิวจากแสงแดดที่เกิดจากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว Alfalfa Extract จริงๆอ่ะเขาอ่ะขนานนามตัว Alfalfa Extract ว่าเป็นราชาแห่งผลไม้หรือว่าอาหารทั้งมวลเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีสารอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งสารกลุ่มต่างๆที่ Alfalfa มีนะคะ อย่างกลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มไอโซฟลาโวน เราเคยบอกไปแล้วแหละว่ากลุ่มไอโซฟลาโวนอ่ะมันจะมีความเป็นไฟโตเอสโตรเจน ซึ่งมันจะสามารถทดแทนฮอร์โมนได้ก็คือตัวฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมน beauty หรือ beauty hormone ที่เรารู้จักกันนั่นแหละค่ะ ถ้าร่างกายเราอะค่ะมีสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ดีอะค่ะ จะทำให้ผิวเราดูสุขภาพดี อย่างที่สองเลยจะเป็นตัวคลอโรฟิล ไอตัวคลอโรฟิลนี่แหละค่ะที่เขานิยมใช้อย่างมากในการดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย ถ้าเราสามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายได้นะคะ สุขภาพผิวเราก็จะดีขึ้น และตัวสุดท้ายเลยคือตัวซัฟโฟนิน ตัวซัฟโฟนินเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถลดตัวคอเลสเตอรอลภายในร่างกายได้ ลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับตัว BLW Dietary Supplement ภายใต้ Balance Brand นะคะ เราได้ทำการเลือกสรรวัตถุดิบหรือ ingredient ต่างๆอ่ะมาอย่างดีที่สุดแล้ว เพื่อเป็นตัวหนึ่งเลยที่สามารถช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวได้เป็นอย่างดี อย่างที่เราย้ำมาตั้งแต่ต้นค่ะว่าเราไม่จำเป็นต้องดูแลผิวเฉพาะแค่ภายนอก จริงๆผู้หญิงเราหรือสุขภาพผิวของเราเนี่ยถ้าจะดีต้องดีจากภายใน เราพยายามคัดสรรตัวที่สามารถเป็นฮอร์โมนทดแทน ที่เป็นฮอร์โมนในกลุ่ม beauty hormone เพื่อให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขาสวยจากภายในจริงๆ เลือกตัวที่สามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากเลือดได้ เพื่อให้รู้สึกว่าเออหน้าเนียนกระชับและกระจ่างใส และสามารถยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของเส้นเลือดฝอย เพื่อให้มีการสูบฉีดเส้นเลือดบริเวณผิวหนังได้เป็นอย่างดี และยังมีตัวอื่นๆที่ช่วยเรื่องของผิวขาว ไม่ว่าจะเป็นแอลกลูตาไทโอนหรือแม้กระทั่ง pine bark extract ที่เป็นเปลือกสนจากฝรั่งเศส จะบอกว่าตัว BLW นะคะ จะดูแลผิวคุณได้ครอบคลุมทุกด้านค่ะ